พี่น้องมากินหมักใหม่กับซอแพรเลยเนาะนี่ซอแพรก็ได้มักหวาได้ร้ายเติบพี่น้องนี่หน้าตาคนยูนี่ผมใหม่พี่น้องแบบบักใหม่บ้านนาะเนาะพี่น้องเนาะบุ้งหัวชอบแพ้บุ้งหัวเห็ดยังแน่ได้เนาะพี่นอ้องนั่ง เอาไปเหรยังแน่ได้นะพี่น้องแต่รสชาติมันก็นสิแบบออกแบบยังออกแบบคมๆหว,ว,วานๆแล้วก็ผ,ลผ,ลผ,ลผลัดผ่านาหนึ่งพี่น้องแต่รสชาติดีอยู่น้องแซ่บไม่ป่า พี่น้องมันจะตบนอนพี่น้องห้อหงเราอมากินไหมอากินเด้อกินนกหว่างน้ำช้าใหม่เด้อมากินนกหว่างชาใหม่เด้อรู้น้ำหอมเด้อรู้น้ำมเด้อดอ,อืว้าวแค่ห้องกินอะไลด่มันสีดำพี่นอ้องจะไปใหนบ้างขมม

สบายดีพี่น้องเนาะฟังเราแล้วก็ฟังไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะแล้วก็บเอฟซีทุกทุกคนในมณนีก็กได้มาพบมาพ่อกับซอแพรอยู่ในป่าในดงเนาะพี่น้องซอแพรกับพ่อเฮ็ดอ่าว่าเป็นเฮ็ดปวกด้วพี่น้องพ่อเฮ็ดอ่าพ่นห้องว่าเฮ็ดอ่าเฮ็ดอันปวกจิกเนาะพี่น้องว่าเป็นเฮ็ปวกจิกเฮ็ดปวกอา่าอย่างน้อย่น้องเฮ็ดปวกน้อยเนาะพี่น้องผมจะ้องว่าเฮ็ดปวกน้อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวซอแพร่จะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มันก็ออกลายยังได้พี่น้องเดี๋ยวชาแปะชายเบิ่งเนาะชาแปะชายเบิ่องตอนที่ชะแพ้เก็บเนาะชาแพ้ก็อยู่ในป่าในดงเนาะพี่น้องมักกระลูกสาวเขาเกล่วยพากันไปเอามากวางเลยแหวะไปเบิ่งดอนในประเทศเห็ดปวกไก่น้อยเนาะพี่น้องชาแพ้ก็เลยเก็บเมื่อแกงเนาะป้าไปเบิ่งชาแพ้เก็บเห็ดปวกไก่น้อยเลยพี่น้องน้อพี่น้องก็คือเห็ดปวกไก่น้อยน้อพี่น้องชาแพ้ก็อาจสิบ่ได้เห็ดมะลโกหรือว่าเห็ดปวกเพือคนอื่นเนาะแต่ชาแพ้ก็เห็นเห็ดปวกไก่น้อยน้อพี่น้องสาแพปะชายเบิ่งเนาะ พี่น้องเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินนะตาตาเก็บเห็ดกันสะเพรด้อพี่น้องเนาะเห็ดบวกใบน้อยเนาะพี่น้องโอ้ยุู่้นขอโทษเด้อยะแพริเก็บไว้จับไว้ยากขนาดไปเเลยนาะพี่น้องนี่พี่น้องเป็นสเปรดขาวสีน้ได้ินนะเลยเขาจะเก็บมีลายหม่องได้พี่น้องมันออกเต้เหมือนพี่น้องเนาะ หน่าสิเป็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเป็นเห็ดเป็นเห,เห็นหน่าจะเป็นเห็ดปวกไงดอกใหญ่เนาะพี่น้องไปเห็ดเป็นเห็ดปวกเห็ดปวกยังไี่น่อยขาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ดอกันก็ใหญ่อยู่ด้พี่น้องสเปคถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะได้เห็ดปวกคือคือเขาค่ะได้เห็ดนี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะพี่น้องเนาะสเปกับ,กกบกสเก็บเมื่อแกงพี่น้อง เป็นลูกสาวคือเก้าในลูกสาวคนกับลูกสาวสะเพงค่ะโอ้ก็บเลยพี่น้องเก็บอ่ะถูกคีบอ่โอ้ยพี่น้องเห็นยด่บ่อเนาะนีะ่คือบรรยากาศอยู่ในป่าใน,นดงเนาะพี่น้องเป็นตาเฮ็ดสิออกเด็ดพี่น้องเออแต่มันบอ่ออกออกไปเฮ็ดนองพี่น้องสะเพงฆากันว่าไว้กับลูกสาวว่าสิไปเอาหมักว่าพี่น้องเอาหมักว่าแล้วแบบนี้ ก็เลยเป็นมันเป็นป่าก็คือว่าเป็นตาสิออกแ้หัวเห็ดก็เลยแบบพาลูกสาวหย่างมาเบิ่งมั่งบุ๊นเห็ดปวกออกพี่น้องเป็นเห็ดเห็ดเห็ดนั้นเห็ดเผื่อันบ่แม่นนะเห็ดปวกน้อยเพิ่นห้องอะเห็ดปวกน้อยเนาะพี่น้องมันบ่แม่นเห็ดปวกใหญ่เนาะพี่น้องสวแกซางพี่น้องเบิ่ง สะแม่ก็สิมาแกงเนาะพี่น้องยเยฮ์เฮดลูกเยฮเฮดมันสิเปื่อยมันแห้งน้อยเยฮเฮดเยะ็ดไปกันสะแท่กะถือวัตสันนี่กระโชกดีเติเนาะพี่น้องโชกดีเติบนาะแต่มาเห็นเห็ดน,น,นี่นะพี่น้องโอ้โอยุงกับลายได้ยุงกับลายขนาดลายได้พี่น้องอ พคนอยู่ในใบดิใช่ไหมคะน่า,นาจะเป็นเห็ดปู่ขน้อพี่น้องเนาะเอาละเห็ดนี่กะเทวาดีใจแล้วเนาะพี่น้องเลยเห็ดนี่กะเทวาดีใจแล้วสำหรับซอแพรเนาะซอแพรก็ดีใจหลายแล้วใช่ไหกระไดบได้ดเห็ดปวกก่พยามานได้เห็ดในแก้วเนาะพี่น้องเนาะเห็ดอุเทนมันสิบเลยโอเคเมื่อไหร่จะไปกินร่างเนาะพี่น้องล่างแกง มันก็แซ่เกันในพี่น้องเพ็ดนี่ยค่ะมันก็ออกวันๆกันกับเพ็ดป่วงเะไรกันน้องแต่เสียแต่ว่าดอกมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะเสียตั้งแต่ดอกมันน้อยเนาะไปเบิร์ต่ออีกห้องแล้วก็มีอีกจุ่มจำนั้นพี่น้องพี่นจุ่มกันนิดนบ่อยเดี๋ยวจะไปเบิ่งเนาะอ่ะถือเอาดอกเธอเอาระวังเสียเดี๋ยวพี่พูดพูไปเอาเอาจุ่มจ้าเอาจุ่มกันนะพี่ไปไปอยู่ในป่าในดงพี่น้อง bằng lục tên đi vào chung em em này, Ủa. Ủa. Xa xa này. Dạ, đi chung em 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 lại em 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 cái đi em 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 đi em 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 đi em đi em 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 มือนเธอเลยโว้ยลูกจ้ากำงเมือนเธอเลยไปผูกเอาจุ่มตัวหน่อไปะผู้หญิงเอกไปนอนเจ้าไปยญิงเอกไปไปแม่สิเก็บพู้เยอะแม่ดอกหญางจะเป็นเห็ดป่วกเนาะพี่น้องเอาเลยเห็ดนี่ค่ะผุนก็ออกลายอยู่ได้พี่น้องผู้จุ่มตัวน่อยครับผู้แต่ได้ เอาไปแบบหางข้างหางข้างนะพี่น้องไปก็ไปเอาจุมาจ่มตัวนะเอาจุม่มจุ่มกลิ่นแอก็หอม์แบบคล้ายๆให้ปวกพี่น้องไปไปใช้สเะเเพนไว้เป็นที่้ว่าไปย่างไปชิย่างไปเื่อะไปพอแหละ ลายจุ่มอยู่ค่ะมันแบบเป็นทางห่างๆพี่น้องมันแบบว่ามัเป็นแบบจุ่มๆพี่น้องเป็นทางห่างๆก็แพ่ก็เลยแบบเก็บเอาแบบ้าซอยกันเดอพี่น้องซอยซอแพหา้าเห็ดป่วงอเห็ดละโง่นาพี่นอ้นนองนะเผื่อว่าสีดวงดีพี่น้องล้วสีดได้เหน็นมาพี่น,อน้องเนาะอ้อพี่น้องนี่ดอกกระเจียวอัน ดอกกระเจียวแบบคนห่อวดอกกระเจียวป่าพี่น้องนี่จะเพรชชายเบิ่องก็คนนี่อันนี้คือดอกกระเจียวป่าพี่น้องเอาไม้หักเอาดึงเอาลูกดอกกระเจียวป่าเห็นบ่างไนี่นี่ดอกกระเจียวป่านี่ยจะเพรชชายตกาวดึงเอาเนาะดึงก็หลูกดึงเอาได้บ่ดึงเอาโกรธคนหักเอาเลยพี่น้องเออไปไม่ใช่อีกจุ่มไม่ใช่อีก โอ้โฮพก้นก oh, ็แมเนพี่น้องโอ้คนนี้ออกผั่วบ่ได้พี่น้องนี่ทำงานบดในี่เป็นยำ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 พี่น้องนีหนี่งผลออกลายอยู่ด้วยผู้ผัวแจนะกันเนาะสกีนสกีเอาในพี่น้องน่าจะเป็นเห็ดปวกว่ะมันเปื่อยแล้วพี่น้องมาขื้นบคข้าวดึก เมื่อคืนนี่พ่นโต๊ะแห้งนะพี่นอ้องสงสัยมันออกตะวันนี่แล้วเลยพ่นโต๊ะแห้งเลยนะมันเกลยแบบื่เอเปลื่อยนะพี่น้องไปมาเบิง่งซาแพเก็บเห็ดเลยพี่น้องไปหาเห็ดกับซาแพเนาะตะาเก่าท่านี้มันออกเลยพี่น้องเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดละโง่ ออกมาปีนีบ่ออกเนาะสิเปรใายเบิ่งบรรยากาศกร,รอบๆเนาะพี่น้องแคมมห้แคมหน้าเนาะทำไมปูดลูกสาวสเปรอะมาลูกพาลูกหมุนป่าหมุนลงพี่น้องเอ้ยเห็ดปวดตาหน้าสิออกให้สแพรเห็นแน่เนาะได้บ่ลายกะได้จักหมู่หนึ่งอย่นะพี่น้องเน,ะนาะได้จักหมู่หนึ่งอย่งนะพี่น้อง แพก็เสีดีใจก็ลายเลยวสุดเพล่งูใบใหญ่ดอกหมูในน้อยก็เอาเนาะพี่น้องเนาะพอได้แกงใส่น้ำกันกับเห็ดอันอันนี้เห็ดปวกใบน้อยนะพี่น้องกามีงัวมีควายพี่น้องเสียงกองแกงกองแกงกองแกงเนาะบรรยากาศจะแบบสายเบิงเนาะเอาไว้หลงคนเก่งของแม่ลูกสาวกา แม่ไปใส่กยจะไปน้ำพี่น้องแม่อันไปหาเห็ดกยจะไปน้ำชาแพร่อะเอาไปน้ำนะกสัเสียังไงลูกคนไปน้ำกับไปน้ำกันไปหากับไปได้เฮ็ดให้ฮอนอยังดอกพี่น้องพี่น้องจากหลังจากที่ซาแพา้มาแต่เก็บเฮ็ดเห็ดอัน อันเฮ็ดปวกเออเฮ็ดปวกใกล้นอแล้วนอเสะแพรกับสิ้ผ้าพี่น้องมาเอามักว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือมักว่าเนาะเสื้อผ้จะให้เบิ่งกกมันเนาะนี่พี่น้องก๊กพ่นกับสิเป็นาังซีเนาะพุ่นห่อก๊กมักว่าเนาะพี่น้องกันนี่หมากพ่นกับพี่น้องเสื้อผ้าดำๆมันเสื้อผ้พี่น้องเนาะเสื้อผ้จะให้เบิ่งนเนี่ยสื้อ้าิลองซีมึงเด้อพี่น้องเสื้อผ้าจปิดอืมพอนก็เอาแบบ หวานๆแล้วก็ผัดผ่าดพี่น้องแล้วก็ชมๆแล้วทราบสิคดีเลยพี่น้องแศ่ษฐีเลยพี่น้องว้าดกขนาดเลยลุกๆลงกๆลุกซาเขาสิขึ้นนำลุกซาแพรใส่เบิ่งาะถ้าแบบเป็นหมักไม้บานเท้านะพี่น้องหมักว่าบนท้องก็หมักว่านละะ้วด,ดูซาแพรใส่เบิ่งเลยชั้นพี่น้องผู้ดกขนาดเนาะแต่ซาแพรอันเอากล้องไปใกล้บ่ได้เนาะพี่น้องเพราะว่า สะเพกบ่หอดนะพี่น้องเนาะสะเพกก็ขึ้นได้แค่ครึ่งเดียวเนาะแต่แรกสะเพกคีดว่าสะเพกสิข <aud> okay? <in> ึ้นไปให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆแล้วพี่น้องแต่ว่าหมดมันลายพี่น้องสะเพกเลยแบบขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องแต่สะเพกก็สิปิ้นกล้องให้พี่น้องเบิ่องหัวซิเนาะมาดูผลดกขนาดเลยพี่น้องอ้าลมหลอมอ่นาดูสะเพกให้เบิ่งเนาะลายอยู่ได้พี่น้องเลยผู้ลายลีรอได้พี่น้องดกขนาดเลยผู โอ้ดูขนาดเดียวเดียวชาแพร่สิอ่าเก็บมากววาให้ก่อนนาะพี่น้องเนาะเดียวสะาแพกเก็บได้ไรได้หน่อยสำหไัเดียวสะาแพกสี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะอีกทีเนาะพี่น้องเนาะเดียวสะาแพกเก็บมากววาก่อนเนาะพี่น้องหลังจากเชาแพร่เนาะอ่าเก็บมากว่าได้แล้วเนาะชาแพร่ก็สิให้ชาแพร่ลูกสะาแพกก็กินอยู่น้องพี่น้องโมโหพ่นเห็ดยังได้เนาะมากววาโดูดพี่น้องบ้านเฮากับเพื่อนห้องว่ะ หักไหมแบบบรรนอกบรรนอกพี่น้องหมักไหมแบบบรรนอกบรรนอกนึกพี่น้องเนาะกะรสชามันกะโบออดสิดีมันได้เนาะแต่มันกะพอกินได้พี่น้องหกซาวสะเพริขกินปุ๊บกินเอากินเอาอยู่ตรงไหนตรงน้าพี่น้องเอ้ยเนาะโหว่าเราจะแช่์เพิ่อนกินได้มากมันเนาโรคขนาดพี่น้องทีแรกสะเพริกิดวะสิสะเพรสิอัน ิเอามาลายๆแล้วก็สิให้าิขึ้นไปให้พี่น้องเบิ่งคักอยู่กกมันปน่เนาะแต่ว่าซาแพะขึ้นบ่ได้มันมีหมุดแดงหลายเนาะพี่น้องเบิ่งมักว่าแล้วก็ซาแพะก็สิให้เบิง่งบรรยากาศรอบๆเนะะะาะรอบกกมักว่าพี่น้องอยู่ในใหิในนานะพี่น้องเนะาะบรรยากาศโอ้พี่น้องเอ,อ้ยฝุ่นฝุ่นสาวชาแปะข่มข่มกบเนาะพี่น้อง,องโอ้ยข่ม มันไปจนกินอันนี้คือห่มกระไก่โกกมักกวาเนาะพี่น้องลูกเสือลูกสาวสาแพมาเศร้าเนี่ยมันหนาวสาแพชายเบิงเนาะดีขนาดพี่น้องบรรยากาศพี่น้องสะแพกก็อยู่ในห่มไหมเนาะพี่น้องเนาะการบนห่มเนี่ยก็หฮโพนเนาะพี่น้องสะแพะก็มนหนังกินหมากนี่เนาะ เป็นมะลูกสาวกกสิขึ้นมานั่งพักกันวันนี้ผูจบกล้องหายซาแพ้พี่น้องเอ้ยผูซาแพ้กับซมาโซมากเนาะพี่น้องนี่หนากินบอพี่น้องมากน,นี้มันมีประโยชน์ยังละกาเห็ดยังแน่ได้เนาะพี่น้องกับพี่น้องกับอันคอมเมนต์มาบอกซาแพรเด้อพี่น้องเนาะ มันมีประโยชน์ในยังแน่เนาะในหมากอันนี้เราก็แบบว่ามันเห็ดยังแน่ได้เนาะพี่น้องกับพี่น้องกับคอมเมนต์มาบอกซาแพ้่ได้พี่น้องเปิดว่าซาแพอ่าซิมาเก็บอีกรอบพนาองแล้วก็เบบสิวอาเห็ดสูรุปกินทาพี่น้องว่ามันมีประโยชน์ยังแน่เนาะพี่น้องเนาะว่ามันเห็ดยังแน่กินได้เนาะพี่น้องดูขนาดเลยนี่หาพี่น้องคมดกนี่ขนาดเลยพี่น้องพวกซาแพร่กินใหญ่เลยเนาะแซบบ่ลูกแซบ แชบลายโอ้แชบลายคนห่านเนาะสเปคคิสายนตากับสีน้องพี่น้องมาบร่ได้เห็นแล้วพี่น้องมากเลยเห็นเห็นาเห็นหน้าชอบแพ้แท้นได้บนี้กำนาลูกสาวอยู่ในเชียงไข่เชียงนาคือเก่าพี่น้องมาชิมเนื้ออืม ทำอไรนะจังที่น,นี่นก็เก่าแล้วพี่น้องให้บองบรรยากาศรอบๆแอบนิ่งแบเด้อไปให้เฮ็ดกลับมาได้พี่น้องไปหาแกงเฮ็ดกลับมาได้ได้ก็ได้เฮ็ดอันเฮดปวกไก่น้อยเห็นเด้อน่านจะเป็นเฮดปวกใ้่ไหมเหรอนาะนะบ่ได้ก็เริ่มพากันมานนหนังกินหมากอันนี้แทนหนังในผมโพนพี่น้อง บรรยากาศบานเทาเนาะเย็นๆบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องแม่แม่ด้วยมแม่กัดเต่าเดี๋ยว ใช่เล้วพี่น้องกินมากบกับบ้านนี้คลิปสะเพกกาสิจบแล้วได้พี่น้องวันนี้สะเพกกาสีเมื่อเทียงกันเนาะพี่น้องเนาะกาอาถื๊บคือโซนพี่น้องเบิ่งดูแม่สิลาคลิปก่อนถือคุนมาสิเด้อถือเอาสิคือได้บ่อุ้มเอาอุ้มเอาเอออุ้มเอาเอออุ้มเอาเอออุ้มได้บ่ ไุมรา้ใส่เส้อพี่น้องพสเออจอกาคลิปซะเพก่าเขาจบเพียงท่นน้องพี่น้องเนาะะเพก่าซีเมื่อแล้วน้องพี่น้องเมื่อเทียงแล้วน้อพี่น้องกับขมุกกับเจรลไรเดอร์พี่น้องนาอที่เขามาเบิ่งซะแพเนาะ แกอย่าลืมเด้อพี่น้องนอนกดค่ายแล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปซาแพรใหม่ๆเด้อพี่น้องกับขโมงกับใจละลายเด้อพี่น้องนอนที่ให้กำลังใจให้ซาแพรตลอดมาเนาะให้กำลังใจแล้วก็คอยคอมเมนต์ซาแม่ซาแพรเนาะให้แนะนำให้ซาแพรคำดีๆเนาะกับขโมงกับใจเด้อที่เป็นกำลังใจให้ซาแพรอันที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะกะอย่าลืมเด้อพี่น้องติดตามซาแพร์น่เด้อเนาะ อย่าลืมเด้อพี่น้องนอนติดตามซาแพ้ในเด้อพี่น้องในมือนีซาแพ้กับอโอจบเพียง่านี้เนาะพี่น้องสบายดีหายิ้มยิ้ม